กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสุขูสุขคนสุหมองสุบอนเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซ่องน้องดา ขอโทษขออภัยพี่น้อง ซ่องน้องเดือน อิหยังเฮ้ย ปลาขอด้วยค่ะ มาสอนก็พอน้องเดือนพี่น้องเลย นี่ขึ้นไปนี่น้องระวังนี่
มีปูมีปลา นี่อยู่แค่ไหนก็ถูกปลา
อืม
น้ำเพื่อนอยู่ ไม่เหมือนตัวอีกนะ
มาสอนหวกพี่น้องเอ้ย สอนปลาลูกคอบแน่ พี่พี่ขึ้นพี่ จะสิไปหยังจะสิไปหยัง อืออิหยังเอ้ย มันเอียนซิงติ ให้น้อยหนึ่งพี่น้องเอ้ยเมื่อยทำแม่มุก ทำแม่ยาก จะพอลองเดินหายัง ปะโท เพิ่นจิทัง มันขี้โก้ติเฮ้ย อืม อืม พากันมาแต่เช้าๆเมื่อนี้ ข้างหมอขาวแล้วก็มาเลย เลาะห้วยเลาะห้องพี่น้องเอ้ยหาอยู่หากิน แต่แม่ให้แม่เวสอนนะป้าลูกครอบใส่เพิ่นเห็นไว้ ก็เลยมาสอน แล้วก็จะขึ้นไปไหหน้าพี่น้องเอ้ยบัดนี้
นั่นมันก็อีเนี่ยออก
สิไปสอนหวกบัดนี้ สอนไปพอน้องเดือน บ่มีหยังนะ
โอ้ยแล้วหัวกบพี่น้อง
เรื่องนางงาม
แมงนางงามก็เอาว่าซั่น เอาไปปนกันเนาะ
แม่น
เอาไปใส่
แซ่บได้พี่น้องไอ้แกงสกัน
สดถึกละหวกแน่ถึกแมงนางงามแน่คักพี่น้องเอ้ย
มันแตกปอกหรือเปล่า
เบิ่งตัวละหวกกบพี่น้องเอ้ย ละหวกหรือว่าลูกออสพี่น้องเอ้ยผู้ใดที่บ่กินก็กราบขอโทษขออภัยพี่น้อง
ของแซ่บ
อันนี้เป็นธรรมชาติเลยพี่น้องบ่ได้แม่นกบเลี้ยงกบหยังคืออยู่ บ่อนอื่นเนาะ อยู่ไทยส่วนหลายเพิ่นสิเลี้ยงพี่น้อง แถวเขตอ่ะนะ ส่วนเขตนอกก็สิคือบ้านเฮานี่แหละ
ในเมืองนี่ก็เพิ่นก็สิเลี้ยงเอาเนาะ
อืม เขตในเมืองด้วยนะเพิ่นก็สิมีเป็นฟาร์มกบ แถวเฮาบ่มีดอกพี่น้องเอ้ย มีแต่ธรรมชาติคันมันมีแล้วก็กินคันมันบ่มีแล้วก็คือแล้วพี่น้องเอ้ย ฝนตกดีก็ได้กินละหวก ถ้าปีใดฝนบ่ตก ก็บ่ได้กิน ปีนี้ฝนตกแต่หัวปีเนาะก็เลยมาสอนได้แต่หัวปีพี่น้องเอ้ย กบมันก็ไข่
เบิ่ง
โอ้ยรอบสองพี่น้องเอ้ย เขามาสอนเอาเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยมันก็เลยถือโบราณมีแต่แมงหนางำนี่ เห็นว่าพี่น้องแมงหนางำ นี่ พวกแมงหนางำพวก
ตอนนั้นสอนก็สิบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะเพราะว่าบ่มีตากล้องพี่น้อง
พี่น้องเอ้ย
มากันสองคน แล้วก็บ่อยากลายปานใด นี่แล้วหัวเขียดพี่น้องเอ้ย
เอาปนกันพี่น้อง
ต้องใส่ขี้เอาเพราะมันเน่าไว้
น้องก็สิน้องบ่ใหญ่พี่น้องนี่ มาเจาะไอ้เจะแบบนี้แหละพี่น้องเพราะว่าน้ำมันก็เริ่มบกแล้วเนาะ
อืมผมบ่ได้ตกเพิ่ม
ตอนน่ะ ตอนนั้นร้ายกว่านี้อยู่ได้น้ำ ตอนนี้สิไปถ่ายสิไปสอนมาแต่พุ่นพี่น้องเอ้ยสิตั้งกล้องวันนี้เนาะ
เอาลงนะ ตัวหนาหน้าเป็นใหญ่ น้ำ ไป เอาไปผูกไปพูด
โอ้นี่แหละ
เอาไปพูดมาใกล้หน้าอีก
เห็นบ่พี่น้อง ตัวละหัว แล้วก็แมงหางแดงเนาะ
แม่
แมงหางแดงเนี่ยกินแซ่บพี่น้องเอ้ย
แสบนี่
ตัวน้อยๆนี่ก็แต่ว่าคันได้จำนวนหลายหรือว่าได้งามๆนี่ก็
มันบ่มีขี้เลยพี่น้อง
คัก
โตมันใส
โตมันสีใสสีงาม
หัวกบ
พอเราไปล้างน้ำพี่น้องเอ้ย มีแต่แมงหางแดงนี่ตัวสุดยอดแล้ว
เก็บแมงน้ำงำมัน แมงหัวควายก็ลายอะไร
นี่นะแมงตับเต่า
แมงตับเต่าออกลูกทั้งหลัง
พี่น้องเอ้ย เต้นดงเด้งดงเด้งดงเด้ง อากาศดีเนาะยามมื้อเช้าเนาะ
ดีดิ พี่หอนเถอะ พี่น้องแม่น้องเดือนเห็นอีหยังจักอย่างพี่น้องเอ้ย มีเงาไม้อีกพี่น้อง เห็นบอกข้าวเพอเพออีกพี่น้อง จะไปยังเฮ้ย นี่มานี่ก่อน นี่พี่น้อง ป้าโถ เห็ดปวกพี่น้องมาดอกใหญ่เลยเออ
เฮ็ดปวกเจนี่นะ เอ้า
จะบดจักดิ
บ่แล้วก็เดี๋ยวเฮ็ดอันอื่นอ๋อ
อย่าพาเอาคลิป มึงดูนะมีแต่หอยเขาเอานะ
อ๋อถอยเขาเอาเขาเอาบ่เบิดได้นี่ยังสองดอก
อืม
ว่าดอกใหญ่ได้เฮ้ย
ป้าตัวเห็ดปวกพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดปวกออกแล้วนี่
เห็ดปวกออกพี่น้องอย่าบอกไป ป้าตัว
บ่เขาเอาจนแตกแตนเบิดอัน
ดินแห้งๆก็ออกเนาะ ป้าโทษพี่น้องเอ้ย สองดอก
บ่มีเนาะ
สองดอกก็ได้มีแต่ดอกบากใหญ่เนาะ โอ้
ผมผู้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 
โอ้มีน้องเดือนใช้เบิ่ง
บ่มีเด้อ
ใกล้ๆดอกเห็ด ว้าโทดอกบักใหญ่
เห็ดปวก
จิบเอาให้จิบเอาหลอกๆ <laughs> แต่ก่าวปวกมันตื้นได้นะนี่นะ มันเคยออกแต่หัวปีเขาย่างมาเบิ่งนี่ มาเพราะว่าแนมมาเข้าเพออยู่
เฮ็ดอะไรเอาเฮ้ย
จิ้มลงอีกมันเลิกๆนี่
กินบ่ได้เลยดินแข็งเลย
โอ้โอ้ย
ว้าหักเนี่ย
อ่าโต
เอาเลยสองสามมื้อแล้วนี่นะ
บ่นะ
น่ะ
ว้า
เห็ดปวกพี่น้อง
จับออกคนละดอกดูจับออกจับออกแยกกันดูให้เบิ่งคักๆเบิ่งให้เบิ่งคักๆดู
แต่มาดอกใหญ่ก็ดอกก็ได้ แล้วมาดอกใหญ่ดอกตีแท้นี่
โอ้ดอกบักใหญ่ตีนมันเลยเบิ่งตีนมันดู
สองดอกนี่พวกอุ
ปีนขางนะมา
ตีนกันยาว
ปีนขางนะมา
หางได้คือกันน่ะแล้ว
อือ นี่ว้าสังเกตตีนตีนบักใหญ่หนึ่ง
เอ๊ะ เอ้าใส่ใช้นี่นะ
ว้าโตใส่กระแป้งอยู่แล้ว
ใส่นี่บ่
อ้าว
นี่สิหาเบิ่งหมู่มัน เดี๋ยวมันมีผู้ผู้ผู้ผี
พอยไปเบิ่งหน้าบางนะเคยออกตัวปี
นะ เออปะ
ป้าคอยพาจะไปเบิ่ง เศร้าสอนเลยพี่น้องไอ้บัดนี้ พากันเราเฮ็ดปุกกูเขาเอาเขาขุดเอาแตกเตนไปกู อืม สั่งบ่พออันใช่ไหมว่าเขาบ่เอาเนาะพอน้องเดือน เอาพอเอาสองคนเนาะนี่ เดี๋ยวเขาไปเบิ่งนะว่างนะเขาเคยออกแต่หัวปี ป่าพี่น้องเอ้ย มาสอนไก่ป่า อืม เฮ้ยนี่นี่ ยังนี่นี่นี่ เฮ้ย
โอ้โห
อืม
บาด
เฮ้ย
ดอกนึง
เอาพี่น้อง
อืม เห็ดปวกยังไงมาออกบอลดอกดอกสองดอกกัน
เดี๋ยว
นี่นะนี่ เอาขึ้นง่ายเด้อมันพอดินมันแห้ง
หามาอีกเลย
ดินมันแห้งเด้อ
อืม มันเคยล่ามแต่ในเคียบ้าง
เอาอะไรเคลียร์ก่อน
อืม รอบๆโพน เห็ดปวกออกเลย
ปวกออกเลย
เดี๋ยวเขาไปเบิ่งวางใน ดินแห้งๆก็ออก เฮ็ดมันอยากออกมันทางดินแห้งเนาะเบิ่งมันเอานี่ฮ้อนจักชอจังใด เดี๋ยวเบิ่งดอยสีผ้าเขาเบิ่งทางในเนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นเฮ็ดเนาะได้สามดอก อันนี้เป็นหัวของเฮา และธงยางนี่เป็น ลูกปลาคอพี่น้องเอ้ย โอ้ย
ปลาขยงนะคือเป็นจุดเป็นจุด
เป็นไรพี่น้อง เป็นตะกินบ่ แล้วก็ตอนนี้ออกมาให้หน้าแล้วพี่น้องเลย มาเก็บผักขะแยง ผักขะแยงมีแต่ต้นใหญ่ๆนะพี่น้อง ผักขะแยง นี่ ป้าดต้นใหญ่อะไรรอ ต้นใหญ่นะพอน้องเดือน ใหญ่ไว้อะไร มา
ตัวใหญ่สุด
มาเก็บเมื่อไหร่ยังบ่ได้ใหญ่ปานนี้เขาเก็บเมื่อเมื่อนั้นเด้
สำคัญแล้วเราอยู่หน้าเหรอ
อืม ใหญ่ไว้เนาะ
หน้ากับยังรุ่นเดียวกันอย่างนี้ มันตกพร้อมกัน
พวกเดือนเก็บเอาเก็บเอา เป็นจุเป็นจุอยู่
หลาย
นั่งตะหมอบเลยบ่เลยนี่เก็บผักขะแยงกะ
หลาย
ให้ก็ไปสิเก็บเปิด
อืม
เก็บจะซ้ำใส่นี่ก็พอเลย
พ่อบ่
แต่แกงบวกแน่สมุกปลาแน่ ปาดพี่น้องเลย งามมาดีนะผักกะแยง โอ้มีแต่อันใหญ่ๆ
แม่นบ่นี่ก็บ่แม่นเด้อกัน
แม่น
หึ
แม่นบ่นั่นแหละ คลิปนี้ก็ลาแล้วปาลุงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องเดือนปาลุงแล้วก็ฝากช่องน้องดาปาลุง พบกันใหม่คลิปหน้ากับสบายดี
สวัสดีพี่น้อง